ครับก็สวัสดีครับ นี่เป็นคลิปของร้าน NAPUSmobile นะครับ วันนี้ก็ มีรุ่นพี่ๆนะครับ ถามมาหลายคนว่าไอ้เจ้าซิงค์ตัวนี้มันยกยากนะครับ ยกกันยังไงนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมจะยกให้ดูนะครับ ความร้อนที่ผมใช้ก็300นะครับ320แต่หัวเป่านะผมจะใช้เป็นหัวใหญ่สุดนะครับเห็นไหม มันจะเกือบเท่าของฝาซิงค์นี่เลยนะครับ วิธีก็เป่าไปเลยครับ แต่อาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับ เพราะว่า ปกติผมจะไม่ใช้กล้องนะครับไปเป่าเจ้าซิงค์ตัวนี้เพราะมันจะติดนะครับมันติดหัวร้อนนะ
นี่ของใคร ของน้อง ไหวไหม ไหวของน้องเอ้า
นี่ก็เป่าตรงๆเลยนะครับ ความจริงอ่ะคือไม่ต้องใช้กล้องนะครับ เป่าให้มันตรง มันจะหลุดง่าย แล้วก็มันจะไม่ไปทำร้ายตัวถาดซิมด้วยนะครับ ตัวเนี้ย ความร้อนนะครับ คืออย่างเงี้ยเราเป่ามันความร้อนมันก็จะวิ่งเข้าหาถาดซิมเลยนะครับ หรือว่าวิ่งเข้าหาขั้วแบตหรือซ็อกเก็ตแพชาร์จเลยนะครับ แต่ถ้าเราเป่าตรงๆเนี่ยมันยังไงก็ไม่ไปนะครับ เทคนิคที่จะบอกก็มีแค่นี้นะครับ ก็คือใช้ ปลายที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ เริ่มขยับแล้วนะครับ ลมก็ลมสุดเลยนะครับ ความร้อนก็ประมาณนี้ครับ300 320 350ประมาณนี้ ถ้าใช้ปลายเล็กมันไม่ค่อยออกนะ เนี่ยความจริงมันหลุดแล้วนะครับ แต่แหนบผมมันแหนบใหญ่นะ โอเคครับ เห็นไหมครับ นี่ครับหลุดแล้วครับ โอเคนะครับสำหรับการยก ฝาล่างนะครับ ยังไงผมรับรองว่าความ130 330เนี่ยที่มัน drop ลงไปหาตัวใต้ IC ข้างล่างเนี่ยยังไงมันก็ไม่ถึง250แน่นอนครับนะมันก็จะอยู่ประมาณละ200 200กว่าๆแค่นั้นแหละครับนะ ก็โอเคนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เห็นคลิปนี้แล้วนะครับนะก็เราก็มาบอกเทคนิคกันแค่นี้นะครับ